รีวิวเครื่องเล่นเทปหูหิ้ว Sharp นะฮะ คิว ที เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม เค ทู นะฮะ เป็นเทปสองหลุมแล้วก็วิทยุนะครับ วิทยุถึงคลื่นร้อยแปดนะครับ เครื่องนี้ใช้ไฟร้อยนะครับ ลูกค้าต้องการหม้อแปลงบวกสายไฟเพิ่มเงินเพียงร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทางร้านมีขาย แจ้งใน inbox ได้เลยนะฮะ หรือว่าลูกค้ามีหม้อแปลงไฟที่มันปรับโวลต์ได้อยู่แล้วฮะ ก็สามารถใช้ได้นะฮะ ตัวนี้ใช้ไฟ ดี ซี ได้นะ ที่เป็นหม้อแปลงอย่างเงี้ยฮะ ปรับโวลต์ได้นะครับ ตัวนี้มี Line in ด้วยนะครับ ตัวนี้เต็มระบบใช้งานเต็มระบบฮะ ก็หน้าก็หลังให้ปกติทุกอย่าง เครื่องเป็นไฟร้อยนะครับ แจ้งอีกรอบนะครับ นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุ วิทยุถึงคลื่นร้อยแปดบ้านเรานะฮะ
คลองเตย
คืออาจจะอ่า
คลองเตย แต่ที่
อาจจะไม่ชัดเยอะ นะคะในที่นี้
ตรงสามแยกคลองแก้วพอดีนวมินทร์ตัดคลองแก้ว
อ่า
แจ้งตำหนินะฮะเสาตรงนี้มันหลุดนะครับ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
ระหว่างหกสิบกับหกสิบแปดไม่ห่างกันประมาณครึ่งกิโล
แต่อันนี้ติดเทปติดเทปไว้แล้วนะฮะแต่คลื่นรับปกติหมดนะครับ
อืมก็ไม่ไกลนะคะนิดนึง
ไม่มีผลในการฟังนะฮะ
ไม่ไกล
อืมค่ะ
แต่น่าจะหกสิบแปดตัด
เครื่องเทปนี่เปลี่ยนสายพานให้ทั้งสองหลุมนะ สายพานใหม่ทั้งคู่ใช้งานได้ยาวๆเลยนะฮะ ก่อนหน้าก่อนหลังได้ปกติสายพานเสียงไม่หย่อนไม่ยานนะฮะ
ครับสวัสดีครับผม
มากๆสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดจากวิทยุลงเทปนะฮะ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมคือสอบถามไปทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่
เทปหลุมซ้ายต้องกดเน้นๆนะฮะ กดเปล่าๆมันจะไม่ล็อกให้นะ
ยังพูดคุยกับทางตำรวจเนี่ยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะคะเพราะว่าพอถามว่าชื่ออะไรก็บอกว่าชื่อสำอางนะคะ
อันนี้เอฟ เอ็ม Stereo นะฮะ อันนี้โมโน นี่สเตอริโอนะฮะ
คือก็เอาไม่แน่ใจอาจจะมีเปลี่ยนชื่อแล้วคุณยายจำชื่อเก่าได้หรืออะไรยังไงเดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่ร้อยเวรลองตรวจสอบจากทะเบียนราษฎร์ดูอีกทีนึงนะคะแต่ว่าคุณสมโภชบอก
แล้วก็ระบบ เดี๋ยวทดสอบฟังนะฮะ จากอัดเมื่อกี้นะครับ กอหน้ากอหลังได้ปกติหมดนะครับ
นะคะเพราะว่าพอ
เทปด้านซ้ายนี่ถ้ากดอย่างนี้จะไม่ล็อกนะฮะ ต้องกดเน้นลงอย่างนี้นะครับแจ้งแล้วนะครับ
ชื่ออะไรก็บอกว่าชื่อสำอางนะคะ
อันนี้คืออัดเมื่อกี้นะฮะ
คือก็เอาไม่
เสียงชัดแจ๋วนะฮะ
แน่ใจอาจจะมีเปลี่ยนชื่อแล้วคุณยายจำชื่อเก่าได้หรืออะไรยังไงเดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่ร้อยเวรลองตรวจสอบจากทะเบียนราษฎร์ดูอีกทีนึงนะคะแต่ว่า
เดี๋ยวทดสอบฟังเทปนะฮะ หลุมขวานะฮะมีระบบ High Speed Double นะฮะ ตัวนี้ เอ พี เอส เอส นะฮะ ตัวนี้ใช้อะไรไม่รู้นะ ต้องกดเน้นๆอย่างนี้นะฮะ ต้องกดเน้นๆนะฮะ มันถึงจะล็อกให้นะครับ ถ้ากดอย่างนี้มันจะไม่ล็อกนะฮะ นะฮะ กดเน้นๆอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้เสียงชัดแจ๋วครับ เล่นได้ทั้งสองหลุมพร้อมกันนะฮะ
いたずら気分で見つめ合いたい。
ทดสอบระบบ Line in นะ เดี๋ยวผมจะต่ออย่างนี้ Line in นี้ต่อจากโทรศัพท์เข้าได้เลยนะครับ ต้องมีสายอย่างนี้นะ สายสองมาหนึ่งอย่างนี้นะครับ ต่อเข้าโทรศัพท์ แล้วก็ไปอัดที่เทปได้เลยนะฮะ Line in ต้องปรับมาที่ขวาสุดนะครับ อันนี้ผมต่อจากเครื่องนี้นะครับ เนี่ยนะฮะโอเคนะครับ ขอบคุณครับ